MisterFox เป็นแบรนด์ที่ผลิตนวัตกรรมเพื่อช่วยให้คุณแม่ปั๊มนมได้สะดวกนะคะ ล่าสุด MisterFox ออกอะแดปเตอร์นะคะที่สามารถต่อจากกรวยปั๊มนมมาสู่ถุงเก็บน้ำนมได้เลยนะคะ ก็คือเวลาเราปั๊มนะคะ ลักษณะนี้เอาถุงต่อเข้าไปเลย เวลาคุณแม่ปั๊มเสร็จก็คือปิดฝาเป็นแบบนี้นะคะ น้ำนมเนี่ยก็จะไม่ต้องผ่านการเทแล้วก็ลดการเสี่ยงที่จะเทแล้วหกหรือว่าถุงตกแตกได้ด้วยค่ะ ถ้าเกิดคุณแม่อยากจะ ให้น้องดูดนมจาก ถุงที่คุณแม่ปั๊มนะคะ สามารถต่อตรงเข้ากับ จุกนมแบบนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ให้น้องดูดแบบนี้ได้เลยนะคะ ของเขาก็จะมีสองรุ่นค่ะ รุ่นนี้เป็นรุ่น original นะคะ ซึ่งรุ่นนี้ไม่สามารถใช้กับ Pigeon แล้วก็ Pureen ได้ ล่าสุดเขาก็เลยออกใหม่มานะคะ เป็นรุ่นที่ต่อเข้ากับ Pigeon แล้วก็ Pureen นอกจากนี้ยังต่อกับขวดนมมัมได้ สนิทกว่าเดิมด้วยนะคะ สินค้าใหม่อีกอันนึงจาก MisterFox ก็คือเป็นถุง เก็บจัดเรียงอย่างนี้ค่ะ ของเขาจะมีขนาดใหญ่นะคะ มาในกล่องแบบนี้ สิบห้า ชิ้น วัสดุจะเป็น บี พี เอ free ค่ะ แล้วก็เป็น food grade นะคะ สามารถนำเข้าช่อง freeze ได้เลยค่ะ ขนาดใหญ่ ยี่สิบแปดคูณยี่สิบเก้า เซนติเมตร แล้วก็มีก้นฐานที่กว้างถึง สิบ เซนนะคะ นอกจากนี้ยังมีตัว label นะคะ สีขาวที่สามารถเขียน มีพื้นที่การเขียนจดบันทึกให้คุณแม่ได้เยอะขึ้นด้วยค่ะ หากคุณแม่ต้องการเยี่ยมคลอดนะคะ หรือใช้เองก็จะมีเซตเป็นเซตของขวัญของ MisterFox อย่างอันนี้เป็นเซตเล็กนะคะ ที่จะมีครบเลยค่ะ ทั้งถุงเก็บน้ำนม อะแดปเตอร์ ถุงเก็บน้ำนมแบบที่ต่อตรงกับอะแดปเตอร์นะคะ แล้วก็จะมีถุงฆ่าเชื้อด้วยไมโครเวฟ แล้วก็กรวยซิลิโคนปั๊มนมค่ะ ถ้าสนใจก็สอบถามมาที่ Pungklom ได้เลยนะคะ